สวัสดีค่ะ ฉันชื่อน้ำฝน ฉันเป็นตำรวจแผนกอาชญากรรม อยู่ที่สถานีตำรวจภูธรแห่งหนึ่ง ต้องบอกก่อนว่าตั้งแต่ยังเด็ก ความฝันของฉันก็คือการเป็นตำรวจมาตลอด ฉันใฝ่ฝันที่จะได้กำจัดพวกคนชั่วในสังคมให้หมดไป และตั้งแต่ที่ฉันได้เริ่มอาชีพตำรวจ ฉันก็ปฏิบัติหน้าที่ได้ดีเสมอมา ฉันจับคนร้ายได้มากมาย แต่ถึงอย่างนั้น ฉันก็ยังรู้สึกว่าฉันยังทำงานได้ไม่ดีนัก ตอนนั้นเองที่ฉันคิดที่อยากจะมีคู่หูในการทำงานขึ้นมา ฉันจึงได้ทำเรื่องขอไป หลังจากฉันได้ทำเรื่องขอคู่หูใหม่ไปได้ไม่นาน ฉันก็ได้คู่หูอย่างที่ต้องการมา โดยคู่หูของฉันมีชื่อว่าเข้ม โดยเข้มเป็นตำรวจที่เพิ่งเข้ามารับราชการตำรวจได้ไม่นาน จึงอาจจะยังไม่มีประสบการณ์ในการทำงานมากนัก และเรื่องนี้เองที่มักจะเป็นปัญหาในการทำงานของคู่เราเสมอ ด้วยความที่เข้มและฉันจะมีความเห็นไม่ตรงกันในหลายๆเรื่อง ทำให้การทำงานของเราล่าช้ายิ่งขึ้นไปอีก จนทำให้ฉันคิดว่า ถ้าเป็นอย่างนี้ฉันทำงานคนเดียวโดยที่ไม่ต้องมีคู่หูเสียยังดีกว่า จนมาถึงเหตุการณ์หนึ่งที่ทำให้ความคิดของฉันต้องเปลี่ยนไป บ่ายวันหนึ่งหลังจากที่ฉันเพิ่งพักกลางวันเสร็จ ก็ได้รับแจ้งมาว่ามีการส่งยากันในเขตความดูแลของฉัน ฉันรีบไปหาเข้มเพื่อบอกเรื่องนี้และเดินทางไปสืบสวนเรื่องนี้ทันที ระหว่างทางที่เรากำลังไป ฉันและเข้มก็ได้ปรึกษากัน โดยก็เหมือนกับทุกทีค่ะ ที่ความเห็นของเราไม่ตรงกันอีกแล้ว โดยตอนนั้นฉันให้ความเห็นว่า เราควรที่จะรอดูสถานการณ์เสียก่อน แล้วค่อยลงมือจับพวกค้ายา แต่เข้มกลับมีความเห็นว่า เราควรไปจับพวกค้ายาเลยทันที เพื่อจะได้ไม่เสียเวลา ตอนนั้นฉันและเข้มยังไม่ทันได้ตัดสินใจเลยว่าจะเอาวิธีไหน เมื่อไปถึงที่หมาย ฉันบอกเข้มว่าให้รอดูสถานการณ์ไปก่อน แต่ตอนนั้นเข้มไม่ได้เชื่อฟังฉันแต่อย่างใด เขาลงจากรถและวิ่งเข้าไปจับพวกค้ายาทันที ถึงฉันจะโมโหที่เขาไม่เชื่อฟังฉัน แต่ในครั้งนั้นเราก็จับพวกค้ายาได้ครบทุกคน จนฉันก็เริ่มคิดว่าบางทีความใจร้อนมุทะลุของเข้มก็มีประโยชน์เหมือนกัน หลังจากนั้นมาดูเหมือนว่า เข้มและฉันก็จะเริ่มทำงานได้อย่างเข้าขากันมากขึ้น ไม่ทันไรก็มีคดีใหม่เข้ามา คดีนี้เป็นคดีลักพาตัว โดยคดีนี้มีความซับซ้อนมาก เพราะพวกคนร้ายทำงานกันเป็นกระบวนการและมีหลายคน เมื่อรับคดีมาฉันและเข้มก็เริ่มทำการสืบสวนทันที คดีนี้เป็นคดีใหญ่นะ เราต้องร่วมมือกันเพื่อจะได้ปิดคดีและจับผู้ร้ายมาเข้าคุกได้โดยเร็ว ฉันบอกเข้มไป ผมก็เชื่อฟังคุณตลอดผู้หมวด มีครั้งไหนบ้างที่ผมจะขัดใจคุณ เข้มตอบฉันกลับมา ทุกครั้งแหละ ฉันพูด โดยคืนนั้น ทั้งฉันและเข้มอยู่ทำงานที่สถานีตำรวจกันจนดึกดื่น ดึกแล้วหมวดกลับไปนอนพักก่อนไหม เข้มถามฉัน นอนได้ยังไง คดียังไปไม่ถึงไหนเลย ฉันตอบ ถ้านั้นกินอะไรหน่อยละกัน เดี๋ยวผมสั่งให้ พูดจบ เข้มก็สั่งข้าวต้มเจ้าโปรดของฉันมาให้ทันที นี่นายรู้ได้ยังไงว่าฉันชอบกินร้านนี้ ฉันถามเข้มไป เราทำงานด้วยกันมานาน ทำไมเรื่องแค่นี้ผมจะไม่รู้ล่ะ เข้มตอบฉันพร้อมส่งยิ้ม ลึกๆ คู่หูฉันก็ใส่ใจฉันเหมือนกันนะนี่ ฉันคิดในใจ หลังจากเรากินข้าวกันเรียบร้อย เราก็ทำงานกันต่อสักพักหนึ่ง เราก็ทราบถึงที่กบดานของพวกคนร้าย ฉันและเข้มตกลงกันว่าเราจะลงพื้นที่ไปสำรวจกันในวันพรุ่งนี้ และก็มาถึงวันที่ฉันและเข้มต้องไปสังเกตการณ์ที่ที่พวกคนร้ายกบดานอยู่ โดยเราจอดรถสังเกตการณ์อยู่ที่นั่นทั้งวัน กินในรถ นอนพักเราก็นอนพักในรถเหมือนกัน เมื่อเราอยู่สังเกตการณ์กันมาเป็นเวลานาน เข้มก็มองมาที่ฉันแล้วพูดว่า นอนพักสักงีบเถอะหมวด เดี๋ยวผมรับช่วงต่อเอง ไม่เป็นไร ฉันยังไหว ฉันตอบเขาไป หมวดบอกว่าไม่อยากให้ผมขัดใจหมวดใช่ไหม ผมก็ไม่อยากให้หมวดขัดใจผมเหมือนกัน เพราะฉะนั้นพักสักหน่อยเถอะครับ เชื่อผม หลังจากเข้มพูดจบ ฉันก็ตัดสินใจงีบไปสักพัก หลังจากที่ฉันพักไปได้ไม่นาน ก็ต้องสะดุ้งตื่น เพราะเข้มเอามือมาสะกิดฉันเบาๆ เพื่อเรียกให้ฉันหันมองออกไปข้างนอก ตอนนั้นเองที่ฉันเห็นไอ้พวกคนร้ายมันจับผู้หญิงวัยรุ่นมาเพิ่ม เมื่อฉันกำลังจะหันไปเพื่อจะบอกกับเข้มว่า ให้รอสักพักกำลังจะเรียกกำลังเสริม ฉันยังไม่ทันได้พูดอะไรสักคำ เข้มก็ลงจากรถ และเดินตามพวกคนร้ายไป ไม่มีทางเลือกและลงตามเข้มไป เพราะมีคนร้ายข้างในหลายคน รอฉันด้วย ฉันกระซิบบอกเข้ม แล้วเราทั้งสองคนก็ค่อยๆเดินเข้าไปในโกดังของพวกคนร้ายอย่างเงียบๆ เมื่อเข้าไปฉันก็เจอกับห้องหลายห้อง โดยในแต่ละห้องมีผู้หญิงสาวที่โดนพวกคนร้ายพวกนี้จับมาขังเอาไว้ ฉันรีบเดินไปปลดล็อกประตูเพื่อช่วยผู้หญิงพวกนั้นอย่างเงียบๆ และไม่ทันไรนั้นเองที่พวกคนร้ายก็มาเจอฉันและเข้มเข้า พวกมันรีบวิ่งเข้ามาหาฉันและเข้มพร้อมอาวุธมีดและปืน มองไปฉันคิดว่าพวกมันน่าจะมีกันอยู่4 คน โชคดีค่ะ ที่เข้มเป็นตำรวจที่เก่งเรื่องการต่อสู้และใช้ปืนเป็นอย่างมาก ทั้งฉันและเข้มเราต่อสู้กับพวกคนร้ายจนพวกมันนอนสลบกันไปทุกคนเพราะโดนเข้มจัดการ ฉันและเข้มเห็นว่าพวกนั้นไม่น่าจะลุกขึ้นมาสู้กับเราต่อได้ เราเลยไปช่วยผู้หญิงที่โดนจับมาต่อ แต่ทันใดนั้นเองก็มีคนร้ายคนหนึ่งหยิบปืนขึ้นมาและยิงตรงมาที่ฉัน ตอนนั้นฉันไม่ทันได้ตั้งตัวและคิดในใจว่าฉันต้องโดนยิงแน่ๆ แต่เรื่องไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น เมื่อเข้มดันวิ่งเข้ามาแล้วเอาตัวเองมารับกระสุนแทนฉัน เข้มโดนยิงเข้าที่ไหล่ซ้ายเต็มๆ ฉันรีบวิ่งเข้าไปยิงคนร้ายคนนั้นและช่วยเข้มทันที ฉันตกใจกับสิ่งที่ได้เห็นมาก ฉันไม่คิดเลยว่าคู่หูของฉันคนนี้จะมารับกระสุนแทนฉัน โดยเข้มสลบไป และไม่นานกำลังเสริมที่ฉันเรียกไปตั้งแต่ตอนแรกก็มาถึง ฉันรีบพาเข้มขึ้นรถฉุกเฉินไปโรงพยาบาลทันที ตอนนั้นเข้มเลือดไหลเยอะมาก แถมยังไม่ได้สติ จนฉันกลัวเหลือเกินว่ากระสุนจะไปโดนเส้นเลือดใหญ่ของเขาหรือเปล่า ไม่นานก็ไปถึงโรงพยาบาล คืนนั้นฉันอยู่เฝ้าคู่หูของฉันทั้งคืน ด้วยความคิดที่ว่าเขาจะเอาตัวเองเข้ามารับกระสุนแทนฉันทำไม ฉันรู้สึกผิดที่ทำให้เขาต้องมาโดนยิงแทนฉัน เวลาผ่านไปหลายชั่วโมง เข้มก็ออกมาจากห้องฉุกเฉิน ฉันอยู่เฝ้าเขาทั้งคืนจนเขาฟื้น วันนั้นฉันลืมตาตื่นขึ้นมาพร้อมเห็นเข้มกำลังมองมาที่ฉัน ตื่นแล้วเหรอหมวด เขาถามฉันพร้อมส่งยิ้ม โทษทีมาเฝ้านายแต่ฉันกลับหลับซะเอง ฉันพูด เขาส่งยิ้มมาให้ฉันอีกครั้งโดยไม่ได้พูดอะไร แล้วนี่นายยิ้มอะไรของนาย ฉันถามเขา ผมโล่งใจน่ะที่เห็นหมวดปลอดภัย เขาพูด แล้วนายล่ะ เอาตัวมารับกระสุนแทนฉันทำไม มันอันตราย นายอาจตายได้เลยนะ ฉันพูดเชิงดุเขาไป ผมไม่เป็นอะไรหรอก ผมทนได้ แต่ถ้าหมวดเป็นคนโดนยิง ผมคงทนไม่ได้มากกว่า ปฏิเสธไม่ได้ว่าตอนนั้นหัวใจฉันเต้นแรงขึ้นมาทันทีเมื่อได้ฟังเขาพูด ฉันรีบตัดบทสนทนาทันที เพราะหน้าของฉันมันเริ่มแดง แถมใจยังเต้นรัวๆอีกด้วย หิวไหม ฉันถามเปลี่ยนเรื่อง เขาได้ฟังก็หัวเราะขึ้นมาเล็กๆ แล้วพูดว่า ผมนึกว่าหมวดจะพูดอะไรซึ้งๆกลับมา แต่หมวดกลับถามผมว่าหิวไหมเนี่ยนะ เขาพูดพลางหัวเราะ สักพักคุณหมอก็เดินเข้ามาในห้องและพูดว่า คุณต้องนอนพักฟื้นอยู่ที่โรงพยาบาลต่ออีกสักหน่อยนะครับ แล้วค่อยกลับไปทำงาน ให้ผมอยู่โรงพยาบาลคนเดียวหลายๆวัน ผมก็เหงาแย่สิครับ เข้มพูดพร้อมมองมาที่ฉัน ก็ให้แฟนคุณอยู่เป็นเพื่อนสิครับ หมอพูดพลางมองหน้าฉันเช่นกัน ไม่ใช่นะคะ ฉันไม่ใช่แฟนเขา ฉันเป็นคู่หูเขาค่ะ ฉันเป็นตำรวจ ฉันรีบปฏิเสธหมอไปทันที คุณหมอพูดจบก็เดินออกไปและทิ้งให้ฉันอยู่กับเข้มแค่2 ต่อ 2 ตอนแรกสถานการณ์ไม่ได้อึดอัดอย่างนี้นะคะ แต่พอคุณหมอมาหาว่าฉันเป็นแฟนเขา มันทำให้ฉันรู้สึกเขิน บวกกับสิ่งที่เข้มพูดกับฉันก่อนหน้านี้ ยิ่งทำให้ใจฉันเต้นแรงเข้าไปใหญ่ เดี๋ยวฉันขอออกไปสูดอากาศข้างนอกก่อนนะ ฉันรีบขอตัวออกมาข้างนอกทันที ทำไมหมวดเขินผมหรอ เข้มพูด เขินบ้าอะไรล่ะ ฉันแค่อึดอัดที่อยู่ในห้องนี้นานๆ เลยอยากออกไปสูดอากาศสักหน่อย ฉันรีบบอกเขาไป เอาเถอะครับ รีบไปรีบมานะครับ อย่าให้ผมอยู่คนเดียวนานๆ ผมเหงา เขาพูดพร้อมส่งยิ้มมาที่ฉัน ตอนนั้นฉันรีบเดินออกมาจากห้องเขาทันที หลังจากนั้นเข้มก็พักฟื้นตัวอยู่ที่โรงพยาบาลต่ออีกหลายวัน โดยตลอดเวลาที่เราอยู่ด้วยกันที่นี่ ฉันก็เริ่มมีความรู้สึกดีๆให้กับเข้ม ทั้งที่เมื่อก่อนเราก็ทำงานด้วยกันมาสักพัก แต่ก็ไม่ได้รู้สึกอะไร จนมาถึงวันนี้ ผมรู้สึกคันหัวจัง ผมอยากสระผมสักหน่อย ไม่ได้สระผมมาหลายวันแล้ว เข้มบอกฉัน นายก็ไปสระสิ มาบอกฉันทำไมเล่า ฉันพูด ก็ผมเจ็บแขน เพราะผมรับกระสุนแทนหมวดไง เลยยกแขนไม่ขึ้น เขาพูดพลางทำหน้าเหมือนจะทวงบุญคุณฉัน แล้วนายจะให้ฉันช่วยนายยังไง ฉันถามไปด้วยความสงสัย หมวดสระผมให้ผมหน่อยละกัน เขาพูดพร้อมทำหน้าอ้อนฉัน ก็ได้ แต่ที่ฉันยอมทำให้ เพราะนายช่วยฉันไว้หรอกนะ ฉันพูดจบก็ค่อยๆประยุงตัวเขาเดินไปที่ห้องน้ำ โดยเมื่อมาถึง ฉันก็ให้เข้มนั่งบนเก้าอี้ และเอนตัวมาที่ฉัน ฉันเริ่มสระผมให้เขาช้าๆ ระหว่างสระผมไป ฉันก็ใจเต้นไป เพราะตัวเขาและฉันชิดกันมากๆ แถมตอนที่ฉันสระผมให้เขา เขาก็มองฉันด้วยสายตาอ่อนโยนตลอดเวลา เมื่อสระผมให้เข้มเสร็จ ฉันก็ค่อยๆ พาเขาออกมาจากห้องน้ำ เพื่อมานั่งบนโซฟา และเอาผ้าขนหนูมาเช็ดผมให้เขา ระหว่างที่ฉันกำลังเช็ดผมอยู่นั้น อยู่ดีๆ เข้มก็มาจับมือฉัน จนฉันต้องหยุดเช็ดผมทันที ตอนนั้นเองที่ทั้งฉันและเข้มเรามองหน้ากัน และเข้มก็ค่อยๆเอนตัวมาหาฉัน ทำท่าเหมือนจะจูบ แต่ฉันก็ขยับตัวออกห่างและรีบออกมาจากห้องทันที ฉันเดินออกมาด้วยใจที่ว้าวุ่น และได้แต่คิดว่าเมื่อกี้นี้เขากำลังจะจูบฉันใช่ไหม หรือเขาคิดอะไรกับฉันกันแน่ ฉันอยู่ข้างนอกพักหนึ่ง เข้มก็เดินออกมาจากห้องพร้อมสายน้ำเกลือที่แขวนไว้อยู่ เขาเดินออกมาและทำท่าทางเหมือนเมื่อกี้ไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นอย่างนั้น และเมื่อฉันเห็นเขาทำแบบนั้น ฉันจึงไม่ได้พูดถึงเรื่องเมื่อกี้เหมือนกัน และถามคำถามเขาแทนเพื่อแก้สถานการณ์ว่า นี่นายจะไปไหนหรอ ผมอยู่ในห้องนาน อยากออกไปเดินเล่นสักหน่อย เขาพูด นี่นายเดินได้ปกติดีนี่ หายเจ็บแล้วหรอ ฉันถามเขาไป ผมเจ็บไหล่ไม่ได้เจ็บขานะหมวด เขาพูดพลางหัวเราะ แล้วท่านั้นนายจะให้ฉันพยุงตัวนายเดินเข้าห้องน้ำทำไมล่ะ ฉันถามเขาด้วยท่าทางหงุดหงิด ไปต่อไม่ถูกเลย เขาพูด หลังจากนั้นฉันและเขาก็ออกมาเดินรับลมกันในสวนของโรงพยาบาล ระหว่างที่เดินอยู่เข้มก็ถามฉันขึ้นมาว่า ทำไมหมวดถึงยังไม่มีแฟนล่ะ อายุก็ไม่ใช่เด็กๆแล้ว จะให้ฉันเอาเวลาที่ไหนไปหาแฟนกันล่ะ วันๆฉันอยู่แต่โรงพัก นายจะให้ฉันเอาคนร้ายมาเป็นแฟนหรือไง ฉันพูดพลางหัวเราะ หมวดรู้ไหม ตั้งแต่ผมได้มาเป็นคู่หูกับหมวด ผมประทับใจหมวดมาตลอด ที่หมวดมีความตั้งใจในการทำงานมาก หมวดทั้งเข้มแข็งและเด็ดเดี่ยว แต่ก็เป็นคนใจดีในเวลาเดียวกัน จนผมรู้สึกอยากจะให้หมวดมีคนดูแลบ้าง เข้มพูดพร้อมส่งสายตาอ่อนโยนมาให้ฉัน ฉันไม่ได้ตอบอะไรเขากลับไป เพราะยังซึ้งอยู่กับสิ่งที่เขาพูด แต่ก็เถอะ ระหว่างที่หมวดยังไม่มีใครดูแล ให้ผมดูแลหมวดไปก่อนแล้วกัน ดูแลตัวเองไปเถอะ พูดจบ ทั้งฉันและเขาก็หัวเราะกันใหญ่ ต่อจากนั้นไม่นานเข้มก็หายดีและออกจากโรงพยาบาลได้ เข้มและฉันกลับมาทำงานเป็นคู่หูกันอีกครั้ง แต่ครั้งนี้เรากลับสนิทกันและรู้ใจกันมากขึ้น เรามีความคิดและอะไรหลายๆอย่างตรงกัน เราเข้าขากันดีมากจนใครหลายๆคนก็ต้องทัก ทำงานด้วยกันไปก็เริ่มมีความรู้สึกดีๆให้กันมากขึ้นทุกวันด้วยความใกล้ชิด และดูเหมือนว่าอะไรๆจะเริ่มไปได้ดี แต่ก็ดันมาเกิดเรื่องที่ไม่คาดคิดขึ้นอีกครั้ง เพราะอยู่ๆเข้มก็โดนย้ายไปอีกหน่วยหนึ่ง โดยฉันต้องเปลี่ยนคู่หูด้วย เข้มโดนย้ายไปเป็นคู่หูของตำรวจอีกคนนึง และฉันก็ได้คู่หูคนใหม่มาเช่นกัน ตั้งแต่วันนั้นเราทั้งสองคนก็ต้องแยกย้ายกัน ฉันและเข้มแทบไม่ค่อยได้เจอกันเลยในช่วงนั้น เพราะทั้งฉันและเขาก็งานยุ่ง ต้องบอกว่าคู่หูคนใหม่ของฉันทำงานดีนะคะ แต่แปลกที่ฉันกลับคิดถึงเข้มตลอด และอยากให้เข้มกลับมาทำงานกับฉันอีก เย็นวันหนึ่งที่ฉันเลิกงานและกำลังกลับบ้าน ฉันก็ได้เจอกับเข้ม เขาเดินตรงมาที่ฉันและพูดกับฉันว่า เลิกงานแล้วเหรอหมวด ใช่ ฉันกำลังจะกลับบ้านน่ะ ฉันตอบเขาไป ไม่ได้เจอกันนาน เราไปหาอะไรกินแล้วพูดคุยกันหน่อยไหม เขาชวนฉัน ได้สิ นายอยากกินอะไรล่ะ ฉันถาม เอาเป็นข้าวต้มเจ้าโปรดหมวดแล้วกัน เพราะตั้งแต่ผมไม่ได้เป็นคู่หูหมวดแล้ว ผมก็ไม่ได้กินเลย ได้สิ ไปกันเถอะ ฉันพูดพร้อมส่งยิ้มให้เขา เราเดินทางไปร้านข้าวต้มทันที เมื่อมาถึงร้านฉันแทบไม่ต้องสั่งอะไรเลย เพราะเข้มเขาสั่งให้ฉันทั้งหมด แล้วอาหารทุกอย่างที่เขาสั่งก็เป็นของโปรดที่ฉันชอบทั้งนั้น นี่นายจำได้หมดเลยหรอ ว่าฉันชอบอะไรบ้าง ฉันถามเขา จำได้สิ ก็หมวดเป็นคู่หูคนโปรดของผมนะ ฟังเขาพูดจบ ฉันก็อดที่จะยิ้มตามไปไม่ได้ เรากินข้าวและพูดคุยกันนาน จนฉันรู้สึกเหมือนเมื่อก่อน ตอนที่ฉันและเขาเป็นคู่หูกัน โดยก่อนกลับเขาก็พูดกับฉันว่า ผมไม่รู้นะว่าตั้งแต่ผมต้องไปทำงานที่หน่วยอื่น หมวดจะคิดถึงผมบ้างไหม แต่ผมอยากจะบอกว่าผมคิดถึงหมวดและห่วงหมวดตลอด ว่าหมวดจะต้องทำงานหนักจนไม่ได้นอนอีกหรือเปล่า หมวดกินอะไรบ้างหรือยัง จนหลายๆครั้งที่ผมต้องแอบซื้อกาแฟและขนมไปวางไว้ที่โต๊ะทำงานของหมวด เขาพูดจบฉันก็นึกขึ้นมาได้ทันทีว่า หลายครั้งที่ฉันกลับมาที่โต๊ะก็จะเจอกับกาแฟและขนมวางไว้อยู่บ่อยๆ แต่ตอนนั้นฉันก็ไม่รู้ว่าใครเป็นคนเอามาวาง ฉันเลยถามเขากลับไปว่า นายเองหรอที่เอากาแฟมาวางไว้ที่โต๊ะฉัน นั้นไหนๆนายก็พูดมาขนาดนี้แล้ว ฉันขอถามนายหน่อยแล้วกันว่า ที่นายทำไปทั้งหมด นายคิดอะไรกับฉันหรือเปล่า ฉันถามเขาไป นี่หมวดไม่รู้จริงๆเหรอว่าผมคิดยังไง หมวดคิดว่าผู้ชายจะทำเรื่องแบบนี้ให้ผู้หญิงคนไหนไหม ถ้าไม่ได้ชอบ ฟังเขาพูดหัวใจฉันก็เริ่มเต้นแรงขึ้นอีกครั้ง ผมรู้ว่าตอนที่เราอยู่ด้วยกัน หมวดก็มีความรู้สึกดีๆเหมือนผม แต่ตอนนี้เราเริ่มห่างกัน ผมไม่รู้จริงๆว่าหมวดยังรู้สึกแบบนั้นกับผมอยู่ไหม เขาถามพร้อมมองหน้าฉัน และตอนนั้นเองที่ฉันเห็นว่าในๆเรื่องก็มาถึงขั้นนี้แล้ว ฉันขอพูดความรู้สึกทั้งหมดที่มีออกไปเลยแล้วกัน ฉันก็รู้สึกแบบนายแหละ ฉันรู้สึกปลอดภัยทุกครั้งที่มีนายอยู่ด้วย มันทั้งรู้สึกดีและสบายใจแบบที่ฉันไม่เคยรู้สึกมาก่อน และฉันก็เศร้ามากตอนที่นายกับฉันต้องห่างกัน ฉันพูดพร้อมน้ำตาที่กำลังจะไหล ตอนนั้นที่เข้มได้ฟังฉันพูดจบ เขาก็ดึงตัวฉันเข้าไปกอดทันทีและพูดว่า งานทำให้เราต้องห่างกัน แต่ผมไม่อยากจะห่างกับหมวดอีกแล้ว คบกับผมนะ ตอนนั้นเองที่ฉันไม่รอช้าและตอบตกลงไปทันที หลังจากคืนนั้นทั้งฉันและเข้ม เราก็เริ่มคบกันอย่างจริงจัง เราเข้ากันมากจนกลายเป็นคู่รักที่ใครๆในสถานีตำรวจก็ต้องอิจฉาเลยก็ว่าได้ ใครจะคิดกันล่ะคะว่าคู่หูใจร้อนของฉันในวันนั้น จะกลายเป็นแฟนที่แสนน่ารักของฉันในวันนี้